พัน 26,000
อาจารย์สุรศักดิ์ศรีคำสับแล้วครับยกที่หนึ่งเริ่มครับ
เพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนี่แดงซุปเปอร์เอ็กซ์สินายกอนงน้ำเงิน ยกที่หนึ่ง
เอาละครับรักใครชอบใครครับท่านผู้ชม มีความมีหงายแล้วนะครับ เอาละครับขยับไป หมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ต้องดูต้องติดตามนะคะ
ท่านนายกอนงอรุณรัตน์ไม่แน่จริงคงไม่กล้าถึง 13,000 เลยครับ
เปรียบเสมือนว่าแดงนี่ก็เจ้าถิ่นน้ำเงินก็ผู้มาเยือนจากเดชอุดม
ครับ
คู่ต่อไปต้นเพชรกับขุนแผนมียอดกระส่งนะคะเตรียมความพร้อมเลยคู่ต่อไปต้นเพชรนายแพทย์วีรชนกับขุนแผนสปป.ลาว หลังจากนั้น ช้างศึกพอลุ่งนภากับพลอยสยามสินนายกอนงเอาเตรียมตัวไว้
ตอนนี้ก็มี ซุปเปอร์บิ๊กมีเพชรสมหมายครับตุลา19ครับ
หนุ่มๆของตุลา19มา หมดละรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง ทัพใหญ่มาเชียร์กัน
ตอนนี้ไม่เห็นสิงห์ดำครับไม่ทราบสิงห์ดำหายไปไหนตอนนี้
ปกตินี่เห็นอยู่นะปกติ
สิงห์ดำแต่ก่อนโอ้ไปต่อยช่องเจ็ดนี่เก่งมากครับสิงห์ดำ
ช่วงนี้ก็เดินสายด้วยกันอยู่ไปเป็น น้องเลี้ยงพี่เลี้ยงมั่ง
แต่ก่อนก็มีกังปรีน้อยสิงห์ดำครับ อนันตชัยซุปเปอร์บิ๊ก
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนายแพทย์วีรชนทวีศักดิ์ด้วยนะคะให้การสนับสนุนในค่ำคืนนี้ด้วย แดงนี่ไม่ว่าจะเป็น ผู้ช่วยนรินทร์สำเภาสาวใจดีคุณสลิตา อาจารย์นนทวัฒน์ทีมงานนายแพทย์วีรชน ลุ้นเชียร์ให้กำลังใจทางฝั่งเพชรนรินทร์
พระเอกภูธรแล้วครับคู่นี้ทั้งคู่นะครับ ทั้งเพชรนรินทร์และก็ซุปเปอร์เอ็กซ์
ตอนนี้ก็เริ่มได้มีเคลื่อนไหวเยอะขึ้นนะคะหลังจากโควิด ผ่านไปมวยไทยกลับมาไว้กล่องอีสานตัวนั้น อาจารย์กล่อง ช่วงนี้มันไปสุ่มไก่ตัวอาจารย์กองอีสานเฮา ก็ส่งมวยย้อนยุคเนี่ยบอกกองอีสานเนี่ย สนใจชกมวยย้อนยุคว่าวันที่22เนี่ยมาเลยกับโศกอยู่เนี่ยช่วงนี้มันกลับมาเคลื่อนไหวแล้วนะรายการมวยเยอะขึ้น เจ้าต้องสู่ก็ยังเจอก็ฝ่าสังหารเนี่ยวันที่ตัวใดหนอโปรแกรมมวยเนี่ย เยอะมากๆเยอะมากๆมวยเก่ามาย้อนยุคช่วงนี้ <laughs> เศร้านะล่ะไปเขาน้ำไก่ดีกว่าว่าสันตอนอีสานว่า เดี๋ยวสิหาว่าโปรโมเตอร์พยายามขา หรือว่าโคศกสิเชี่ย ผิดระบบ ผมเศร้าแล้วว่าสันพี่จอย
บือแล้วบือแล้วแล้วว่า ไทยยางแล้ว
ม้าเหล็กจะชกกับเปรมศักดิ์ ที่บ้านขามใหญ่ สิทธิ์วรจักรตัวเปรมศักดิ์สิทธิ์วรจักรจะเจอกับมาเล็กสอทอที่ระยศวันที่
ชนะอยู่ครับชนะอยู่
22 ซุ่มเจอซอน
สุ่มเจอสั่นครับ
บ้านขามใหญ่เดี๋ยวกู
แดงบ่
ไผเป็นไผมือแล้ว 36คู่ครับพี่น้อง
มวยอุทุมพรครับ มวยอุทุมพร
มันบ่ธรรมดาเด้ เคยมีประวัติแล้วเด้ระทึกใจ
อุทุมพร อุทุมพร
21 22เราเจอกัน
ที่ศาลาหมู่6นะครับน้องจอย
เวลาสีเกต
ศาลาหมู่6 บ้านดอนแคตำบลขามใหญ่นะครับ
มวยสีเกต ครับ ก็เก่งคือกันเก่งคือกันน้ำเงินก็เก่งคือกัน
อยู่ด้าน
น้ำเงินมวยเดชอุดม
ข้างๆวัดนั่นแหละ นะครับ มี น่าจะมีกันฝนได้นะครับศาลา
ครับ สนามกีฬาบันขามหัวสะดอก
ป๋าหลอรู้ดีป๋าหลอรู้ดีนะครับ
ก็โซนนั้นก็ป๋าหลอก็อยู่มาก่อนกับท่านหัวโอทิศก็เป็นคนทุกที่แหละ
<laughs>
<laughs> อาชีวะผมก็อยู่อัน
คนทุกที่
อยู่ทางบ้านอีกหลังของท่านผอ.เป็นคนมีหลายหลัง
คนทุกที่เนี่ยมีจุดยืนเนี่ย
เป็นคนมีบ้านหลายหลัง หลายหม่อง เอายกสองคู่เอกครับ26,000ฝั่งละ 13,000
เดิน เพชรนรินทร์
เพชรนรินทร์แดงซุปเปอร์เอ็กซ์น้ำเงิน
สูงยาวจะตีเข่าได้หรือเปล่าวันนี้
กรรมการก็สูงยาวเหมือนกันสุรศักดิ์ศรีคำ
ซุปเปอร์เอ็กซ์เนี่ยหัวใจแก 100% อยู่แล้วนะครับ โอ้โหเกาะยาง ที วันนี้ตัวใหญ่เดินนะครับ ขยับเข้าไปครับเพชรนรินทร์ เตะอ้าวอย่าล้อเล่นนะ อย่าล้อเล่นนะเขา ซุปเปอร์เอ็กซ์วันนี้มาสู้เข่านะครับ
แดงมวยเขา
ดู สัญลักษณ์ นิ้วเทวดาเริ่มจะทำงานแล้ว โอ้โห
ว้าย เอา
คุณหมอขา
หมอ ลูกหลบทางหมอหลบทางหมอ
โอ้โห
โอ้ ย
แข้งซ้ายครับ